โอ้ยละนอ บุญเอ้ยบุญพลาไฟสั่งเหตุยังแน่ไว้นอทั้งศาสตร์นี้และศาสตร์ก่อน ฟังเอาสีโคดบอนตอนเวียงจันทน์เกือบที่ห้างเข้าโดนต่าง เข้าพาเมืองเข้าโดนต่างเข้าพาเมืองเอ้ยเอ้ย นอ แล้วยังมีสีโคตรเท้ามาจากเมืองกระเบน มาจากเมืองนครธมจมมนบ่เดินใหญ่หลังจากอาจารย์หายสายดำเข้าหมอใหญ่มีกระบองทานให้ของคำเจ้าเครื่องคุณ ได้ยินข่าวว่าพุ่นทางฝ่ายเวียงจันทน์ได้เกิดไล่ไพ่สารหมู่หน้าเข็นต่างเข้าไปทำลายมั่งเงินเพ่ไปแล้วทองเสียงประกาศป่าห้องไผดีที่ซอยเวียงสร้างบ่เมนสร้างเลี้ยงจักมาจากทางใดสร้างป่าไผ่พวมควงหมู่มันพ่อลานเข้ามาทำลายบ้านทำลายหน้าทำลายไห้ไล่จังไรกะบ่ยานเด็ดเต็มบ้านอังเมืองเวียงจันเลยเกิดเรื่องไพ่จากพญาสารตามประมาณประเมินเห็นว่ามีพ่อลานเอาแต่เพียงกองขี่คืนเดียวก็เต็มทง เพียงแต่ขี่หมูสร้างถนนแหน่นยางบ่ไป สร้างมันดึงต้นไม่ลงใส่ผิดทางพญาข้างควนหาผู้ใดสิมาสวยคืนหนึ่งกินกกกล้วยกระเบิดไปเป็นเดินโอ้ยเหยียบหมอแหกแขกทิมบ่มีแท้สิ่งดีความกินเขาอยู่นี่สั่งมันไล่กันมาซุ่มหลังคาเฮือนใดกะขาดกลางบ่เหลือไว้อ่อนซ้อนเดแห้งสร้างไปทางใดเป็นลาวลาวพ่อจะสีโคเท่าถึงบ้านยันนครมาหอดความฮอนฮอนดอกไปพูดจาขันเห็นนงข้านนั่งเขียวผู้ที่เป็นแนวจางเสี่ยวเมืองมาพร้อมเวียงจันนั้นตั้งทองของแถมคือมอมนองเขียวพร้อมนั้นผู้ดีพญาเมืองสังสีเท่ากะเราจัดการเห็นไพ่สันมีหลายดอกปูพญาสารต่างเลยเราอธิษฐานเว้าเทวดาตนพอขั้นเป็นสร้างจากป่าพระอินทร์เจ้าปอนลงให้เอากับดาวโค้งขึ้นเรียกเมื่อสา วอนอินทากะวอนถึงหมู่ย่อมพระบาลพรมยาสิมาเอาเรื่องปะปางบาปใส่ ขาสัตว์ใหญ่เถื่อนี่ประมาณล้านกว่าตูคือว่าสร้างเล่านี่เป็นหมู่เดียรสารพญามารเมืองเขาปล่อยมาทำลายไว้บ่อยากตายให้เขาพ่ายหนีสาเขาป่าตูใดอยู่กะแม่นข่าบ่เอาไว้แน่นอนเท้าก็ถือแบกคอนตะบองเลือดดวงดีตีใส่ตัวไพ่สารกะเราตายกองทนจับขาโยนลงทองในนาทีแม่น้ำใหญ่ เอิ้นว่าน้ำห้วยไข่โดดเหม็นกลุ่มหอดพรมสร้างกะหม้อละมิงลมสร้างป่าตายกองถูกกระบองของสีหลุดบ่มีตัวดินกองน้ำดินโยนลงน้ำลำของคงเนา หนีบ่ท่านกะแม่นเฝ้าคงน้ำเนามินสีโคตรควักคักเต้นวิ่งใส่ไพ่สารมีตัวเดียวสามหัวจ่าฝูงโขงสร้างผ้ามูทำไล่มั่งเวียงจันหักมุนมองเห็นขุนจ่าสร้างหัวหน้าเป็นพญามีหกง่าแท้แท้ผิดประหลาดตัวเดียวพ่อแต่หน้าเค้นเลี้ยวเบิงบาบุญหน่อยโอนอไพสารข่อยพญาอินปูนแตงขั้นแม่นบุญหอดเจ้าให้บาขึ้นขี่คอพ่อแต่สีโคตรพ่อสร้างกระหมอบลงยอมว่างทั้งสามย่อนบต่ำหัวลงไตสร้างซ้ำหัวหมอบให้บาบุญขึ้นขี่บาลามีหอดแล้วพระอินทร์เจ้าทรงถึงฟังเสียงดังถืดเทิงเศร้าเมืองมวลในใจ เขาใส่โยโฮใส่ป่าปามไพ่สารแล้วเสี่ยวเขียวนางแก้วเมื่อขเมนไปยามยา จบเวียงจันทน์ลานสร้างฟังเรื่อง แม่นต่อไปให้ฟังเรื่องแม่นต่อไปผู้ฟังเอ่ยเอ่ย เอ่ย เอ่ย นอ